ทริปสองล้อคู่ใจ ทริปเดียวเที่ยว สี่ อุทยานที่จังหวัดชัยภูมิ เราเดินทางมาถึง อี พี สุดท้าย ไปกันที่อุทยานแห่งชาติภูแลนคา ขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่าฝนไปชมหมอกฟุ้งๆหนาๆบนยอดผาหัวนาค และอุทยานแห่งชาติตาดโตน ไปชมน้ำตกและชมธรรมชาติไปกับเรา ไอน้ำสไตล์ คนสวนหนีเที่ยวค่ะสวัสดีค่ะทุกคน ไอ้น้ำสไตล์คนสวนหนีเที่ยวมาแล้วค่ะ ทริปที่แล้วเราได้เดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติไทรทองนะคะ เราไปดูดอกกระเจียวบานกันที่ทุ่งบัวสวรรค์หนึ่งนะคะ ทริปนี้เราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดชัยภูมินะคะ เราจะเดินทางไปกันที่
อุทยานแห่งชาติภูแลนคา จุดชมวิวจุดกางเต็นท์ผาหัวนาค
ค่ะ ที่นั่นจะมีอะไรให้เราได้ชมได้ดูกันบ้างนะคะ ติดตามชมไปด้วยกันค่ะ เป็นฝั่งนั้นเรียบเลย
อ้าวอยู่นี่คนละยี่สิบบาทเอง
กระเป๋า เดี๋ยวอันนี้
ค่าพาหนะยี่สิบบาท เอาไปโอเค
ขับไปเป็นมากางเต็นท์ค่ะ
ครับทางได้สองคนนะครับ เป็นทั้งหมดจะเป็นร้อยยี่สิบบาทครับ
ร้อยยี่สิบบาท
เดี๋ยวรบกวนขอบัตรประชาชนด้วยครับหนึ่งท่าน
ปั๊มอุทยานตรงนี้ได้ใช่ไหมคะโอเคร้อยยี่สิบ
ได้ครับ ใช่ครับ
คนเยอะไหมครับ
อ่าวันนี้ไม่เยอะครับ
ไม่เยอะ
ดีแล้วหาคู่นะครับอยู่ขอละ
แจ็คพอตเหรอวันนี้เจอฝนเหรอ
อยู่ใช่ครับ
<laughs> แจ็คพอตเจอฝนวันนี้ปกติไม่ค่อยตก
เรียบร้อยค่ะ
โอเครอแห้ง
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายนักท่องเที่ยวนะคะ กับพาสปอร์ต
ได้ค่ะ ถ่ายรูปใช่ไหม โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาพี่
เกะกะเขาไหมเนี่ย ว่ากลางตรงไหนอ่ะ
นี่ก็อยู่ลานข้าง
กลางฝั่งนี้เหรอ เออคิดว่าตรงไหนสวย
ใช่ใช่ใช่
นี่แหละ
ว่าอันเมื่อกี้ปะหรือขับไปดูก่อนก็ได้ขับไปดูก่อน
เออ
ยังว่างเยอะอยู่เพราะว่าคน
ลานกางเต็นท์นี่ส่วนตัว
ไม่เยอะ
อืมครับผม
ตรงนี้สวยจริง จุดชมวิวผาหัวนาค ไปชมพระอาทิตย์ตกดินกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่จุดชมวิวผาหัวนาคอุทยานแห่งชาติ
ภูแลนคา
ภูแลนคาชัยภูมินะคะ วิวข้างหน้าที่เห็นนั่นก็คือ จังหวัดเพชรบูรณ์ นู่นเพชรบูรณ์อยู่นู่นนะคะ
แต่ด้านล่างนี่คือ
เพชรอ่าด้านล่างนี่คือ
เออ
อำเภอหนองบัวแดง ชัยภูมินะคะ นี่เพชรบูรณ์ใช่ไหม นู่นขวานู่นขวานู่นน้ำหนาว มองไม่เห็นหรอก เลยเขาไปนู่นน้ำหนาว ส่วนทางนี้เป็นอำเภออำเภอเมืองชัยภูมินะคะ รู้ไหมโคราชอยู่ไหน นู่นอยู่ข้างหลัง <laughs> หลังเขา โคราชอยู่หลังเขา <laughs> ว่าไป ขอเก็บภาพที่อยู่ตรงหน้าเราตรงนี้นานๆ ก่อนที่เราจะไปเจอของสวยๆ งามๆ ของประเทศไทยเราอีกนะจุดๆอื่น
อีกหลายจังหวัด อีกเยอะเลยแหละ
ใช่
ปีนี้กันยังไม่หมดหรอก
เราเที่ยวเฉพาะตอนเราว่างงานนะ เราไม่ใช่นักท่องเที่ยวมืออาชีพนะคะ เราไม่ใช่ยูทูบเบอร์
ยังมีงานทำอยู่
อ่า
<laughs> อันนี้คือวางมือจากงานแล้วก็ลุยเลย
แต่ประเด็นคือหาเงินเที่ยว ดูวิวพระอาทิตย์ใกล้ตกนะคะ ตรงนี้ก็ลานกางเต็นท์สมาชิกก็พอสมควร แล้วก็มีสมาชิกที่มาจากอุทยานไทรทอง
ไหลไหล
เหมือนเรา
ไหลกันมา
ลานลานจอดรถแคมป์จุดชมวิว
หม่องเบิ่งตะเวน
ตะเวนตะเวนตะเวน
อ่ามีไว้เบิ่ง
หนึ่งสองหนึ่งสองเดี๋ยวเต็งกว้างปะล่ะกว้างปะล่ะมาระวังลื่นนะเจ้า เพราะว่าฝนเพิ่งหยุดไป รองรับได้ไม่เกินสิบคน นี่นี่นี่มุมนี้มุมนี้พระอาทิตย์ตกดินแล้วก็มีเมฆบางอีกแล้ว เหมือนที่อุทยานไทรทองเลยอะ Good morning ณ เวลาตีห้าสี่สิบ ปกติตื่นตีห้าห้าห้า ไปลุก เห็นอะไรไหม นี่ลานกลางเต็นท์ของเรานะคะ ผาหัวนาค อุทยานแห่งชาติ ภูแลนคา
ฟุ้งกระจาย
และบรรยากาศ หน้าตาของคนที่ยังไม่ล้างหน้าล้างตา คือห้องน้ำของเรา โอ้ เสื้อสีตัดกับหมอกมาก อืม
เมาเมา
แสงหมอกแสงหมอก จริงๆทางโน้นนะที่ตะวันออกนะ แม้แต่ดวงอาทิตย์เราก็ยังมองไม่เห็นเลย หกโมงครึ่ง
หมอก
ไม่ไปไหนเลยหมอก หกโมงครึ่งแล้ว
สีสีตัดกับหมอกดีไหม
ไปอยู่ตรงกลางหมอกก็เห็นอยู่ไกลๆก็เห็น ข้าวต้มกับอาหารกระป๋อง ข้าวต้มเป็นแบบ ข้าว เพื่อสุขภาพ
ข้าวเจ็ดสี
วันนี้จะแสง
อีกแล้ว
เต็นท์เรา ที่กางเต็นท์เรา เก็บเต็นท์เรียบร้อยเก้าโมง แพ็คของขึ้นแล้วเรียบร้อย และหมอก หมอกลอยมาอีกรอบหนึ่งละ เสร็จสิ้นภารกิจที่อุทยานภูแลนคา
ดูเลย
<laughs> ชมหมอกนะคะ
ครับ
เต
ที่ระลึก
็มๆเลย
ถ่ายกลับบ้าน สุขมากวันนี้
อืม ข้างล่างยังมีหมอกอยู่เลยนู่น
ตามแค่นี้
อ่าฮะ หมอกลอยลงข้างล่างแล้วนะคะ ไป มองจากด้านนี้นะ เห็นไหม มันหันหน้าอย่างเงี้ย
มีอีกหนึ่งภารกิจ
ยังไม่บอก ติดตามด้วย
ไปต่อ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเอ่อเที่ยว
มาเที่ยวนะครับ
มาเที่ยวครับผม
น้ำตก
ครับผม
น้ำตกมันเล่นได้หรือเปล่าอะคะ
สองคนหนึ่งร้อยบาทครับ ว่าว่าไงนะ
น้ำตกมันเล่นได้หรือเปล่า
น้ำตกเล่นได้ไหมเล่นได้ครับ แต่สีน้ำออกขุ่นครับผม
มันแดงอ๋อ
น้ำแดง
อืม เท่าไหร่นะคะ
ร้อยหนึ่งครับผม
ร้อยหนึ่ง ปั๊มตรงนี้ได้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเชิญที่ศูนย์บริการด้านในจะสะดวกกว่านะครับ
อ๋อโอเคค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาในลานจอดรถจักรยานยนต์แล้วนะคะ
เอากึ่งกึ่งดีกว่าเนอะ
กึ่งกึ่ง
อืมลูกผสม
ด้วย ด้วยเรา อ่า เดินทางมาจากอุทยานแห่งชาติภูแลนคา เราเจอหมอกแรงมาก รถเราก็ เบาะเปียก เต็นท์เปียก ยังไงก็โอโม่ ตากแดดหน่อยนะ อ่า ปั๊มตา เดินขึ้นน้ำตกตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดินประมาณสามร้อยเมตรค่ะระหว่างทางเดินนะคะก่อนจะถึงอะค่ะมันจะมี
โอเค
อ่าสะพานสลิงค่ะนักท่องเที่ยวสามารถ แวะถ่ายรูปได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ห้ามนำบรรจุภัณฑ์ที่ทำจากพลาสติกเข้ามาในเขตอุทยาน อันนี้คือเราซื้อแม่ค้ามาแต่เดี๋ยวเราไปทิ้งไง
ได้ เราทิ้งคืน
อ่า
ในสะพานสลิง
อ่ะ ขอดูอันนี้หน่อย มีอะไรบ้าง มีร้านค้าสวัสดิการอยู่ข้างในด้วยอ่ะ สะพานสลิงค่ายเยาวชน บ้านลวงพึ่ง อ๋อ น่าจะเป็นบ้านพัก แล้วก็ศาลเจ้าพ่อตาดโตน ไปค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่น้ำตกตาดโต
โต
น มานี่มานี่มา นู่น ถ้าจะไปศึกษาก็คือสะพานสลิงตรงนู้น ตอนนี้เราก็จะเดินเข้าสู่น้ำตกกันนะคะ เดินเข้ามาข้างในนะคะ ประมาณสามร้อยเมตรถึงจะถึงน้ำตก ข้างในก็มีร้านค้าสวัสดิการเหมือนกัน เมื่อกี้เราแวะซื้อของกันข้างนอกเนาะ
ที่นี่สะดวก
ก็สะดวก
ถังขยะเยอะเลย
ด้วยความที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบมีน้ำตกอ่ะ
จุดถังขยะ
มันก็เลยการจัดการเรื่องถังขยะอะไรก็มี แต่ที่ที่เราไปก็คือเป็นจุดชมวิวอะไรอย่างเงี้ย ขยะก็คือต้องจัดการตัวเองเอาออกมาทิ้งเองนะคะ น้ำตกลึกสามเมตร
ความปลอดภัย
ไม่มีน้ำป่า อีกหนึ่งร้อยเมตรถึง
เราอยู่ช่วงนี้
แต่ดูเหมือนจะมีตลอดนะ
อืม
อ่าฮะ ร้านค้า ร้านข้าว ร้านกาแฟ
กางเต็นท์ข้างในได้ด้วย
มีศาลเจ้าพ่ออยู่ข้างใน ลานกางเต็นท์อีกหนึ่งร้อยเมตร อ่ะ นักโพสต์มืออาชีพ ตรงนี้ห้ามกินอาหารนะ ต้องขึ้นไปกินข้างบน อ่าฮะ ตรงนี้มีอุปกรณ์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่มาเล่นน้ำด้วยอ่ะ เห็นน้ำไหม สีมันก็จะประมาณเนี้ย
อืมช่วงหน้าฝนครับ
อืม
เดี๋ยวเล่นได้แต่เราคงไม่เล่นหรอก
มันมีแอ่งนั้นด้วยอ่ะ จุดตรงนี้ห้ามเล่นเพราะเดี๋ยวมันจะสไลด์ลง
หน้าผา
อ๋อ มันเป็นผาสไลด์เขาเลยติดป้ายว่าห้ามลงเล่นตรงนี้ กุ้งผีเสื้อ โอ้โห นี่ครับ อยากสัมผัสผีเสื้ออุ้ยแต่เขาก็ยังเยอะอยู่ มีสีเหลืองมาด้วย
อืม
สีขาวสีเหลือง
มา มา
ขอ ขอมือ
มา
ขอมือผีเสื้อหน่อย ขอมือ
มาเร็ว
ขอมือ ขอมือ <laughs> โอ้ยอุ้ยสีฟ้าลายสวย
นี่นี่นี่
ดูนะสีฟ้าลายสวย ไปละไปหมดแล้ว เนี่ยตัวเองเขาเคยกิน
อะไร
จิ้มน้ำพริกกิน
ไป
ระวัง เขาบอกเขาไม่อยากเดินต่อเพราะเขาใส่อีแตะมา กลัวเท้าพลิก
รองเท้าหลักเกียร
อ่าฮะ นี่รองเท้าเรา
ลานนี้นานแล้ว
เดี๋ยวให้ให้เดินแค่ตรงนี้ก็ได้
มีเสื้อปูนอนเลยโอ้โห
เหรอ อยากนอนเนาะ
ไม่หลับได้ทั้งวันเลยไม่ต้องเชื่อ
<laughs> เอาเราเดินแค่ตรงนี้ก็ได้ ตรงนั้นอะไรห้ามผ่าน
อืม
สิ้นสุด อ๋อ ตรงนู้นคือสิ้นสุดแล้วเขามีถังขยะให้ ดีนะคะมีถังขยะให้
สุดเขตสุดเขต
นั่นเราหยุดแค่ตรงนี้ แล้วก็เขาบอกว่า เขาก็อยากหยุดเดิน
ไปลงไป ระวังลื่น ตะไคร่น้ำ
นี่นี่นี่ปลาช่อนพี่
อืม
นี่นี่เห็นตัวเลย
<laughs>
มีปลาช่อนนะคะ
ระวังลื่น
เอาแค่ตรงนี้พอ โยไหนไหนบอกไม่ลงไง
อันนิดนึงเดี๋ยวมาไม่ถึง
นิดนึงเดี๋ยวมาไม่ถึง ระวังนะ
ได้อยู่ไม่
โอ้ ในที่สุด จะปล่อยให้เขาเล่นน้ำคนเดียวได้อย่างไร เอ เราอยู่กันที่ น้ำตก
ตาโต
ตาโตน
น
วิว พี่ไม่ต้องมุน เอา เราเล่นน้ำให้ดูแล้วนะ
อ่าฮะ
เป็นตัวอย่างวิธีการเล่นน้ำที่ถูกต้อง ก็คือเปียกแค่เท้า
<laughs> เออแค่นี้พอ แต่สัมผัสเท่ากับมาถึง
<laughs> ไม่ใช่อะไร น้ำมันแดงเห็นไหมน้ำมันแดง
เออ
เราก็เลยลงแค่เท้าก็พอ ถ้าใครอยากแบบลงเต็มตัวก็ได้ ถ้าไม่กลัวเสื้อสีเปลี่ยนอะไรเงี้ย
อ่าสีของน้ำก็ตามฤดูกาลเลยครับ
ใช่ ไป เดินทางกลับกันเรา Let's go นี่ถังขยะ ดีงามมากเลยอ่ะ มีถังขยะให้ทิ้ง
ดีที่นี่ดี การจัดการ
อือฮึ คือไปหลายๆอุทยานก็คือ
ไม่เหมือนกับที่
แตกต่างกันไป ทางอุทยานก็มีถังขยะ แล้วก็มีจุดสูบบุหรี่สำหรับคนที่สูบบุหรี่ไว้ให้นะคะ มีพื้นที่ แล้วก็สำหรับทานอาหารก็มีโต๊ะให้เรานั่งทานได้แยกกันกับตรงที่เล่นน้ำนะคะ เพราะข้างล่างตรงนั้นไม่ให้ไม่ให้กิน ตรงนี้นั่งทานได้ศาลเจ้าพ่อตาดโตนแล้วก็ศาลเจ้าแม่ย่าดี อยู่ข้างๆกัน นี่คือห้องน้ำผู้หญิงนะคะ มีซิงค์ล้างหน้า ล้าง ล้างถ้วยล้างจานได้ แล้วก็อาบน้ำได้ตรงนี้ โอ้ เล่นน้ำเสร็จมาอาบน้ำตรงนี้ได้นะคะ ทั้งชายและหญิง ดูดี แล้วก็มีทางสำหรับห้องน้ำวีลแชร์ด้วยนู่น ดีอะ
ดีที่นี่ดี
แล้วก็เจ้าหน้าที่ยิ้มแย้มทักทายดี
อ่าฮะ
น่ารักเอ สุดแล้ว ตรงนี้ก็เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ แต่วันนี้เราจะไม่ไป เพราะว่า เราเหนื่อยแล้ว
สมควรแก่เวลา
เราจะกลับบ้านแล้ว
อ่า
ไป
ปิดที่
และนี่ก็คือทั้งหมดของทริปสองล้อคู่ใจทริปเดียวเที่ยวสี่อุทยานของเราอุทยานที่หนึ่ง
อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม
สอง
อุทยานแห่งชาติไทรทอง
สาม
อุทยานแห่งชาติภูแลนคา
สี่
อุทยานแห่งชาติตาดโตน
ค่ะ ซึ่งใช้เวลา สามวันสองคืนนะคะ คืนแรกเราไปนอนที่อุทยานแห่งชาติไทรทองนะคะ คืนที่สองเราไปนอนที่อุทยานแห่งชาติภูแลนคา
ใช่แล้วครับ สรุปค่าใช้จ่ายการเดินทางออกทริปจังหวัดชัยภูมิ สามวันสองคืนนี้นะครับ ค่าเข้าอุทยานทั้งสี่อุทยาน ห้าร้อยยี่สิบ บาท ค่าน้ำมันไปกลับรวมทั้งทริป สี่ร้อยแปดสิบ บาท ส่วนค่าใช้จ่ายอย่างอื่นค่ากินค่าของซื้อของใช้เบตเตอร์เลต หนึ่งพันสามร้อย บาท รวมทั้งหมดทริปนี้ที่เราใช้เงินไป สองพันสามร้อย บาทครับผม
ก็เป็นกำลังใจให้เราสองคนนะคะ เดินทางท่องเที่ยวประเทศไทยล่าแต้มอุทยานให้ได้ครบด้วยนะคะ
หากทริปนี้ของเราเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนว่าครั้งต่อๆไปเราจะเดินทางไปที่ไหนไปแบบไหนไปยังไงอีกครับผมฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ชม อ่า อี พี หนึ่งนะคะ ดอกกระเจียวที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม แล้วก็ อี พี สอง อุทยานแห่งชาติไทรทองนะคะ ทุ่งบัวสวรรค์ก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะ สำหรับทริปนี้ อี พี ที่สาม ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอบคุณคร
สัวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับ